โอเคนะ คลิปนี้ก็มาเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะ ใครอยากชนะแบบนี้นะครับนะ ใครอยากชนะแบบนี้เนาะ เราจะมาเล่นที่กิจกรรม TY ในตรงนี้นะ เราก็ต้องมาลด over นะครับนะ จริงๆมันลด over ได้นะ คล้ายๆกิจกรรมบอลโลกเลยนะ คล้ายๆกิจกรรมบอลโลกนะครับนะ เราเพียงแค่ลด over ตรงนี้ เนี่ย ตรงที่ผมวงไว้เนี่ยนะ ลด over ลงนะครับนะ จากปกติของผม over 130เนาะ เหลือ 111 นี่นะ เราเอาตัวลดยังไงก็ นี่ฮะ เอาตัวสำรองมายัดนะ เอาตัวสำรองมาใส่ทั้งหมดเลย เอาต่ำๆนะ เอาต่ำที่สุด โอเค เปอร์เซ็นต์ชนะมันจะเยอะนะ มันจะเจอคู่แข่งที่อ่อนกว่าเรานี่ไง ยิงเห็นไหม ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ จริงๆเมื่อคืนผมไลฟ์ไปแล้วแหละ live stream ไปแล้วนะเมื่อคืนนะ ถ้าใครได้ดูนะ ผมเล่นไป3แมตช์แพ้รวดนะครับนะ พอผมลองมาลด over ลง จริงๆผมคิดว่ามันลด over น่าจะไม่ได้นะ เพราะว่ามันนับจาก rank เนาะ แต่ไม่ใช่ครับ ลด over ลงเล่นได้เด้อ ลด over ลงเล่นได้นะ เปอร์เซ็นต์ชนะสูงเลยแหละ ลด over ลงให้เหลือต่ำที่สุดก็ได้นะ ประมาณสัก 90 95 100 ประมาณนี้แหละ ถ้าใคร over ประมาณ 120 ก็ลดลงมาเหลือสัก 95 ประมาณนี้ได้นะครับนะ จะเจอคู่แข่งที่อ่อนกว่าเรานะครับนะ คล้ายๆกิจกรรมบอลโลกเลย ถ้าใครเคยเล่นกิจกรรมบอลโลกนะ คล้ายๆกัน คล้ายๆกัน ลด over ลงแล้วก็มาเล่นได้นะครับนะ นี่เล่นโหมด VSA ได้สบายเลยนะ ได้สบายเลย เห็นไหมคู่ต่อสู้ออกไปแล้ว <laughs> คู่ต่อสู้ออกไปแล้วนะฮะ ยิงอย่างเดียวนะครับนะ ยิงอย่างเดียวเลย โอ้โห ลูกนี้ไม่เข้า ประมาณนี้เด้อ ประมาณนี้เด้อ เนี่ยฮะ ยิงง่ายๆเลยครับนะ เจอคู่แข่งที่อ่อนกว่าเรานะ ถ้าลด over ลงนะครับนะ แนะนำเป็นเทคนิคแล้วกันสำหรับอีเวนต์ Ultimate TOTY นะครับนะ ใครอยากได้ตัว 106 ใครอยากชนะทั้งหมด 15 แมตช์ก็ลองไปทำดูนะครับนะ ประมาณนี้เลย สำหรับคืนนี้ก็เจอกันเหมือนเดิมนะ ประมาณทุ่มหนึ่งหรือทุ่มครึ่งนะครับ live stream นะครับ เจอกันที่ช่องผมเลย ฝากกดติดตามไว้ด้วย ฝากกดติดตามไว้ด้วย นี่ประมาณนี้นะฮะ ชนะเลย ชนะเลย แมตช์นี้ นี่ 12-3 โอเค